ข่าวดีสำหรับกลุ่มต่อไปที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท นั่นก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเอาไว้ใช้ปีใหม่นี้ และเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่คุณจะได้รับแน่ๆ จะเกิดขึ้นภายในปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องแยกให้ก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว ก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแล้วก็กลุ่มบัตรผู้พิการ โดยสองกลุ่มนี้เนี่ยยังคงมีการจ่ายเก็บตกให้อีกสองรอบ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ส่วนผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่เลยนะ ก็คือกลุ่มต่อไปเนี่ยไม่ใช่เฟสสอง และเฟสสองก็ยังคงเงียบอยู่ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าด้วย ผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คุณจะได้เงินกันทุกคนเลย ยกเว้นแต่ว่าเป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ได้รับเงินหมื่นในรอบก่อนหน้านี้ไปแล้ว พอคุณได้เงินไปแล้วเนี่ยรอบนี้จะไม่ได้รับเงินกันแล้วนะ จะไม่ได้มีการแจกซ้ำซ้อนอะไร โดยรูปแบบการแจกเนี่ยจะเป็นยังไงแบบไหนก็ต้องรอดูคณะกรรมการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาได้มีการประชุมกันก่อนนะในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะยึดตามรายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุตามนั้นเลย หลังจากการประชุมเสร็จก็จะรู้เลยว่ารัฐจะโอนเงินได้เมื่อไหร่ ซึ่งรัฐเนี่ยก็เผยออกมาว่า คุณจะได้เงินภายในปีนี้อย่างแน่นอน